ขั้นตอนการเปิดอ่านรายงานค่ะ เรามาคลิกที่เมนู Report นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างอันนี้กดโอเคค่ะ รายงานก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ Observation Sheet นะคะ อันถัดไปนะคะจะเป็นของ Flow Process Chart ค่ะ อันที่สามนะคะจะเป็นของ Work Instruction Chart นะคะ